ครับสวัสดีครับผมเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะ เอามื้อนี้ พาพ่อแม่พี่น้อง มาตามต่อแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ถูกแม่หน่อยเนาะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ เป็นวันพุธเนาะอยู่จุด เพราะว่าเพิ่นจะเลี้ยงเฉพาะวันพุธเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิมาขอปู่ อ่าแสนคำเนาะพี่น้องเนาะ กะ ฮอดแล้ว เนาะก็ติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางปู่แสนคำครับผมเนาะ ผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเนาะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอีกสักครู่ ไปเบิ่งนำกันที่ได้เป็นตัวใดสำหรับวันนี้ เนาะ สี่ศูนย์ห้า เนาะที่ทางช่องมาทาย ตรงๆเลยเนาะแล้วก็แม่เพิ่นจุดโค้งจุดไทาย ห้าสามห้า เข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเนาะอัศจรรย์ เนาะ เอางวดนี้ อย่าพลาด เนาะแม่หน่อยเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้ว ปู่สิให้ฮอดหกโตเลย เนาะ เพิ่นเลยสิจุด รอติดตามไปนำกันครับผม อัน
ผู้ติดตาม
ขอพรไปนำกันนี่แหละพี่น้อง
แม่น มีโชคมีลาภนำกันเด้อ
อืม
ที่ร่วมกัน
อ่าที่สำคัญกะ
ถวายไปนำกันดอกไม้พวงมาลัย
เอาเสียบ
อ่า
ปู่ ที่แม่หน่อยเพิ่นก็เตรียม
เอาให้แม่จุดเลยแมันบ่
อ่าแม่จะแม่จุดเลยครับผมเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวจ้ะ
อืม
อ่าจุดเอ่อ จังได้ก็ได้เนาะให้เข้าสามโตคือเก่านั่นแหละแม่
โอ้ย
ที่เขามาติดตามทาง
จ้า
อืม
ช่องเลยค่ะเด้อมื้อนี้มาถึงแล้ว
คือจังไว้หันแหละ
โอ้ยผู้เจ็ดก็เบิ่งแล้วว่าสันโอ้ย
เอฟซีก็รอเด้อปู่เด้อพวงมาลัย
อืม
เอฟซีผู้เจ็ดแล้วว่าสันโอ้ยเงือดไต
พวงมา อืม พวงมาลัยก็งามหลายมื้อนี้
อืมไปทั่วโลกครับผมไปทั่วโลกเนาะ
จ้าทั่วโลกกันแล้ว
อ่า
อ่าเป็นทั่วโลก
พวงมาลัย
พวกมาไล่ก็ให้แล้วเด้อน้ำผึ้ง
อ่ามาน้ำกันเด้อปู่เด้อสามไปเลยปู่
อืม
อ่า
อืม
พวงน้อยก็เก้าไปเลย
อืม
เนาะค่ะเนาะ ให้เฮงๆเด้อปู่เด้อมื้อนี้ อ่าพระเอกอยู่ข้างล่าง
ว่างหันอธิษฐานขอปู่ ธูปเนี่ยให้ขอให้ได้สามตัวแม่นบ่แม่
ค่ะ
อืม
แต่ว่างวดนี้ขอเป็นพิเศษ
พิเศษ
<laughs> ขอให้ได้หกตัวเลยบ่
หกตัวค่ะ
โอ้ พี่น้องเอ้ยอัศจรรย์ เอาเป็นจังไดรู้ผลกันมื้อนี้
จ้าสาธุ
เนาะ แอดมินก็นอนบ่หลับทั้งคืนเลย
โอ
เนาะ
้
อยากคู่คือกัน
หกตัวประมาณ
หกตัวดีอยากคู่คือกัน
ว่าสิเกี่ยวขึ้นมาวะเนี่ย
ครับผม เอาแม่
นี่ละของกล้วยกล้วย
แม่หน่อยเพิ่นจุดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
อืมพร้อมพร้อมเลย
ซ้ายขวา
อืมอ่าซ้ายขวา
อ่า สาธุ
สาธุ
อ่าสาธุสาธุครับผม
สาธุสาธุ
มีโชคมีลาภทำกัน พี่น้องเด้อ
จ้ะโอ้ยแต่แม่น
อืม
สุกอิหยังก็รอดพื้นอิหยังก็ได้
ครับผม
เฮ็ดอิหยังมันก็บุญมาวาสนานี่อยู่อิหยังก็ได้
อืม อ่า โอ้ ได้ผ่าแพร่ไม่ได้
ค่ะได้ผ้าแพร่งามได้พวงมาลัยสวยๆ
อ่า เออก็จะ
อืม
คุณน่ะจาก เอฟ ซีต่างๆ
อืม
เอฟซีทางช่องร่วมกันมา
อืม
ค่ะ มันนี่ก็มีขนมจีน
ทางผู้รับชมรับฟังผู้รับชมรับฟัง
จ้า
หืม
ก็สิได้โชค
ว่าว่าว่าอะไรก่อนแม่
มีขนมจีนค่ะจากทางช่อง
อ่า
โอ
กำลัง้
มีขนมจีน
ค่ะจากทางช่อง
อ่า
เพิ่นก็มาสนับสนุน
ครับผม
ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนี่ล่ะ
อืมอืม
ต่อไปมันก็สิบุ่มเพิ่นสิให้เลยนะมหาเฮงว่า
ครับผม
ในเขาพรรษาเนี่ยเพิ่นสิให้ตลอดค่ะ
เขาพรรษา ในพรรษาพี่น้อง
ค่ะ
อ่า ชักสิแม่น
จ้ะ
เด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่เขากับแม่นคือเก่า
แม่นคือเก่าแม่นน่ะ
สำหรับปู่แสนคำแอดมินเห็นมากับตา
เห็นมาแล้วเอาไปซื้อต่างประเทศก็ได้ซื้อหยังก็ได้สินะจ๊ะ
อ่า เขาสู้งวดเราบอกแล้วบ่ระวังเลยสามตัวนี้ เอ
<laughs>
อเห็นดูแล้วพี่น้องไม่แม่นว่านั่นดิสำหรับปู่เพิ่นเนาะ
จ้ะ
เพิ่นคันเพิ่นสิให้เดี๋ยวบ่ค่าหยังพี่น้อง
เพราะบ่คนบ่ได้แอบแฝงบ่ได้อันใดเพราะว่า
ครับผม
แม่น
ถือว่าแม่นเลยครับผมเนาะ
จ้า ตามที่เห็นสถิติต่างๆก็ได้ที่มหาเฮงติดตามมานะ
อ่า แม่นแม่นครับผม
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานพาพี่น้อง
แม่นครับผม
เอฟ ซี มา
อืม
เอาโชคเอาลาภเด้อมื้อนี้มื้อสันวันดี
นี่ จ้ะ
พวงมาลัยผลไม้
อืม
คำหมากคำพูดเนาะแม่เนาะ
อ่าเข้า
ครับผม
น้ำดื่ม
มากอกยา
อืม
ก็ให้
เอฟ ซี ผู้เพิ่นมาติดตามให้
เป๊ะๆแม่นๆจ้า
อ่า
ได้หกตัวขึ้นไปหน่อยว่า
ซุม เอฟซี หกตัวเพิ่นว่า
อืม
สิเป็นตัวใดโอ
เพิ่นสิให้จังซี่นะ
อ้ืม
สาธุสาธุสาธุ
ก็มีน้ำมะพร้าวเพราะว่าปู่เพิ่นสิกินแต่น้ำมะพร้าวจังซี่นะ
อืมค่ะ
บัดนี้สิค้ำอันนี้กัน
อ่า
เปิดตำราใส่พุ่นแล้ว
อ่า โอ้
หืม
มาก้าวไว้น้ำกันเด้อพี่น้องเอฟ
ตำราอันใดล่ะแม่
ซีเด้อบัด
เอา เอารถอันใดดีที่สุดก็เอาไปเลย
ดีที่สุดค่ะวันนี้นะ
เอาให้ดีที่สุด
อืม
อยู่ไสน้อบวช
เห็น
โอ้
อืม
เดี๋ยวตำราอันพระภูมินะเพราะว่า
เสีย
อืมอยู่หน้าใดเนาะหั่น นี่ละลึก อืมคือเฮ็ดไว้อยู่เนาะแต่
อืม
ปีห้าพุ่น
โอ้คือมีโฮมอยู่แต่ว่าให้เป็นโฮมตัวนี้
เป็นพึ่งบึ้งอยู่เนี่ยว่ามันยังวัดแจ้งวัดโพ
อืม
ว่ามัน
อืม
โฮมมาแม่นว่าขึ้นไป
อืม เอารอติดตามไปกันพี่น้องเนาะ
อ่า
อ่าเลข
ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เฮาหลายๆเด้อค่ะเด้อที่อ่าร่วมนำทางช่องมาโดยตลอดเด้อค่ะเด้อ พี่นวลปางนี่ตลอดเนาะค่ะเนาะอ่าสาธุนำเนาะค่ะเนาะ อ่าบางท่านบางคนก็อาจจะตกหล่นว่าเป็นหยังคันร่วมกันเลยนะคะเด้อทาง เอฟ ซี เฮาขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ สาธุสาธุเด้อค่ะเด้อปู่เอ้ยให้
เอา รุ่นไปกันครับ
เอฟ ซี เฮาเฮงๆรวยๆปังๆ
เอาพี่น้องเบิ่งชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ มีฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะ
จะทำพิธีอ่าจุดธูป ขอปู่แสนคำ
อ่าฝั่งหนึ่ง
สำหรับแนวทางของเรานะคะเนาะ
มีแปด มีหก
ที่แสนคำค่ะอาจจะแสนมีเห็นของที่
เนาะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นสาม
แจกสามตัว นะแจกโอ้ยดีเลยค่ะเรื่องสำหรับ แนวทางปู่แสนคำ จะได้ติดตามทางช่องมาโดยตลอดค่ะซึ่งจะมีจากปู่แสนคำนะคะเนาะ เป็นที่มาจุด มือนั่นกัน อ่าแอดมินภาพที่ของที่ห้องมาเรื่องจุดไปนั่งกันดีหลายทางหลายคนก็ อาจจะพลาดว่าได้มึง บางท่านบางคนค่ะ เห็นแต่ว่าบ่ได้ ลงทุนนำนะคะเนาะสำหรับแนวทางปู่แสนคำ นะแต่ว่ารอบนี้อย่าพลาดเด็ด
เอารอติดตามแม่มกันด้วยพี่น้องเด้อ
แม่น
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ขึ้นท่านตาคนตาก็ได้ อ่าสาม แต่ทั้งบนทั้งล่างของพี่น้องที่ อ่าว่าเป็น
ใกล้แล้วครับผมเนาะใกล้แล้วพี่น้อง
อย่าง
เราติดตามไปด้วยกันเนาะ
ทำอยากให้ที่ผมมีหลานนะคะเนาะ
แดดแห้งๆเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวมึงกันเพราะว่าจุดไปแล้วนะคะพี่น้องที่เด้อ ตัวไหนล่ะมหาเฮง
ครับผมฝั่งหนึ่งอ่ามีแปดมีหกเด้อพี่น้องเด้ออีกฝั่งหนึ่งเป็นสามเนาะแต่ว่า กับบ่รู้ว่าตัวที่สองบ่ชัดเจนปานใด
อ่าจุดไปแล้วนะคะ จุดไปแล้วนะคะเด้อสำหรับเลขธูป นะคะเนาะ จุดไปแล้วสำหรับเลขธูป จะพิจารณา
สามหนึ่งพี่น้อง
แนวทางโอ้ สามหนึ่งนะ
อ่ะฝั่งหนึ่ง ธูปดอกหนึ่งมีแปดมีหกเด้อพี่น้องเด้ออีกฝั่งหนึ่งเป็นสาม แล้วก็หนึ่งเนาะ เอารุ่นตัวสุดท้ายเพิ่มกัน
เออชัดไหมล่ะมหาเฮง
ชัดครับ
แปดหก
อ่า
ขยายหน่อยสิ เห็นว่าพี่น้อง เอฟ ซี
ถูก ฝั่งหนึ่งมีแปดมีหกเลยพี่น้องอีกฝั่งหนึ่งมีสามมีหนึ่ง
ขอบพระคุณหลายๆเลยค่ะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่ร่วมทางนำกันมาให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตาม
เอารุ่นตัวที่สามไปเหมือนกัน
โอ้สามหนึ่งเหรอ
สามหนึ่งพี่น้องตัวมากคือเก่าดินี่
อืม อืม
แอดมินนั่น มากอยู่ตัวนี้เนาะ
โอ้ย
งวด
ว่าหัวนี่เหมือนจะเป็นเก้า
อย่าว่าสามหนึ่งเก้าได้พี่น้องเลย
อย่าบอกอะไรมาให้อย่าเข้าอันอีกแล้ว
อืม งวดว่ากันเอาว่าสันเด้อสามหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสามนี่พี่น้อง เอารุ่นไปเหมือนกัน
จ้าหนูก็อันนั่นล่ะหนูก็อวยพรคำอันนั้นล่ะคำพระภูมิคำนั้นล่ะ
เอารอติดตามไปกันพี่น้อง โอ้ยยังเป็นสามหนึ่งเก้าอยู่พี่น้องเนาะ
ไปเอามาไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ชุดที่สอง ของพ่อ ขอ ชุดแรกของเจี๊ยบจริงๆนะ อันนี้ลำโพงบ่มีที่บาทเนี่ยขาดลำโพง
เอาเสียงจริง อ่ะอีกสักครู่อีกสักครู่โอ้สามหนึ่งเก้าอีหลีมหาเฮงอัศจรรย์อีกแล้ว
ร่างเฮ็ดไปแล้วบัดนี้
โอ้พี่น้องเอ้ยแปดหก
แปดหกแปดอัศจรรย์
แปดหกหกบ่
งามหลายงามหลาย
หรือว่าแปดหกแปด
อืม
แต่ตัวนี้สามหนึ่งเก้าพี่น้อง
ปาดโตโตสาธุสาธุ
ตัวแอดมินฟันได้วัง
ปาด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 
งวดที่ผ่านมาเนาะ
อืมแปดหกแปด สามหนึ่งเก้านะคะปาดที่ถูกพี่น้อง เอฟ ซี ปาดโทษปาดโทษปาดโทษ นะคะ แปดหนึ่ง แปดหกแปด สามหนึ่งเก้านะคะ
พี่น้อง
ปาดโถคนหัวลุกเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะคะเนาะสำหรับ
แปด
ชัดเจนไหม
หกแปด
แปดหกหกตัวไหนมา
แปดหกหก
แปดหกหกค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แอดอ่านผิด
หกก็แปดพี่น้อง
เรือเลขแปด นะคะ อืม อัศจรรย์มากเลย แปดหกหก แล้วก็สามหนึ่งเก้านะคะ
สรุปแล้วเป็นแปดหกหกครับผมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็สามหนึ่งเก้า
อ่าสามหนึ่งเก้า
อ่าฟังนี่พี่น้องงวดว่างหันแอดมิน
อ่า
เอาจังๆเลย
แมน
เนาะ
ป้าดบ่คิดว่าสิเป็นตัวนี้เนาะมาหาเฮงเนาะ
อ่าโตมากอีกแล้วพี่น้อง
เอาอีกแล้ว
เนาะ
<laughs> มาเฮงว่า
โตมากอีกแล้วพี่น้องงวด
เออ
งวดว่างหัน
มาอีกแล้วจริงๆ
อ่าอันนี้ก็แปดหก
อืม
หกหกเนาะ
แปดหกหกค่ะมาหาเฮง
หกแปดพี่น้อง
อืม
หื
อืม
แปดหกแปดบ่
มันก็มึงเอาดีๆได้พี่น้องเด้อมัน
อ๋อ
มันจะแปดหกแปดแต่ว่าก็ แปดหกหกนะคะ
เนาะ
สามหนึ่งเก้า โอ้ ก็ไม่ ไม่แน่ไม่แน่ฟาดเลขสวยมากเลยแม่ สาธุสาธุนะ วันนี้หกตัวขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
แม่มาเบิ่งแม่
อืม
จ้า
แม่มาเบิ่งแม่ตัวใด
ไม่
ป๊าดเนี่ยอัศจรรย์เอา
ปาด
ให้แม่มึงดูตัวที่สามชัดเจ้า
แปดหกหก
หืม
อ่าเสียง
สามหนึ่งเก้า
อ่าสามหนึ่งเก้า
ตัวนี้อะตัวมากพี่น้องเอ้ย
เป็นจังได
มาเด้อมาเด้
อืม
อ
มาเด้อมาเด้อผู้ใดก็ได้
อืม
อ่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเอา
แม่นวล
หกตัวเลย
มาแม่นาง
อืม
สวัสดีค่ะ จ้า
ครับผม
มาเบิ่งแน่เนี่ยพี่น้องเอ้ย เอฟซี
อืม
ต่างๆก็ได้
อ่า
จ้า
สวยไหมเออสวยมากเลยเลขถูก
เพราะว่า แม่ฝันเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอาฟังความฝันแม่
เพิ่นว่าสิให้หกตัวเนี่ย
อ่ะ
แม่ก็เลยจัดให้เลยหกตัวคือเนี่ย
ฟังความฝันนะ
ซ้ายขวา
โอ้
แปดหก หก
แปดหกหกนะแม่นะ
เก้าหนึ่งสาม
อืม
คือเขางวดนี้เขาแท้เขาว่าเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าขอแล้วแล้วบ่มีพลาด
แปดหกหก อืมค่ะ
คันไผอยากไปแนวทางต่างประเทศก็เขาได้
เขาได้นะแม่เนาะ
แต่ว่าอย่าลืมเลขใหญ่
อ๋อ
<laughs>
ที่แน่ก็คือ
เลขใหญ่ค่ะ
ไม่ไม่แปดหกหกว่าแม่
จ้า แปดหกหกกับสามหนึ่งเก้าเขาใส่สามตัวเขาใส่หกตัวสินะเกียบ
งามหลาย
เนี่ย
อ่า
อ่า
สลับไปซื้อเพราะว่าพ่อเอาเจ๊จินดามาอยู่เนี่ย
อืม
อ๋อ
อ่า
แปดหกหกสามหนึ่งเก้า
มาหรือยังล่ะแพงนะ
<laughs> ได้จองแผ้งที่มือนี่นะ
โอ อ่าเจอแพงกับเป็นแนวทางแล้ว
อื
เป็น
กันเนาะ
ม
แนวทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ให้มีวิจารณญาณในการ
อ่า
รับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ต่างๆก็ได้
ขึ้นชัดมากเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะโอ้ยงาม แปดหกหก
แม่เจ้าของ
โอ้
สามหนึ่งเก้า
ที่เพิ่นจุดธูปไว้แล้วเด้อค่ะ
เร็วๆนะคะก่อนที่ธูปจะหักก่อนนะคะ
จ้าก้อนที่หัก
อืม
อ๋อ
ก็แคปภาพไปก่อนค่ะ
เลยค่ะเด้อจุดไปแล้วนะคะ
โอ้ยพอที่ห้าไปหาหมอแล้วพี่น้อง
แม่บังบ่
ไปบัง
แม่บังบ่เอา
ตามสบายเลยแม่ตามสบายเลย
มาพี่ตัว เอาเลยแม่นางเอาเลย
แม่กล้องเดียวเอามาพี่
โอ้ยซ่อนเหล็กงามเนาะ
ครับผม
อืม
หมอลำแต่
อ่าไม่เป็นหยังค่ะไม่ต้องรีบค่ะหมอลำอะไรเพิ่นกะสิมาอยู่แล้วเนาะ
เอาพี่น้อง แปดหกหก
อ่าสำหรับตอนเช้าๆนี่ก็ได้แนวทางไปฝาก
อ่าสามหนึ่งหนึ่งเก้าครับผม
โอ้
โอ้ย
ค่ะ แปดหกหก
สามหนึ่งเก้า
แปดหกหกกับสามหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
ครับผม อ่า
สิบวกกันไปเลยนะเพราะว่าฝันวางสั่น
อืม
อื
เด้
ครับผม
ม
เพิ่นบอกให้เฮ็ดก็สิเฮ็ดน้ำเพิ่น
เพิ่นบอก เพิ่
อืม
แต่ว่าสิฟัน
นบอกเพิ่นว่าเพิ่นจะให้หกตัว
ค่ะ เขาก็ลองบวกใส่หกตัวลองเบิ่งสินะจ๊ะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวสิเอาน้ำมาไหม
หรือว่าอยากแยกก็แยกได้เด้อพี่น้องเด้ออ่า
จ้า
อยากแยกก็แยกได้เนาะอยากร่วมก็ร่วมได้เนาะ
อ่าอยากรวมก็รวม
อ่า
แมน
พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางครับผมเนาะ
อ่า เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ขอให้มีโชคมีชัย
ค่ะ แมนแมนแมนพิจารณามือ
จ้าเอ้ยสาธุเด้อเอ้ยน้ำผึ้งเอ้ย
อ่า ไปน้ำกัน
พ่อพระเอกกับนางเอกแล้วเว้ย
อ่ามามาสอง
ครับผมพี่
ปาโทษไปจังไหนมาจังไหนบ้านเนี่ย
เท่ไง มามางามมากงามมากค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
โอ้ป้าตัวขึ้นไปรุ่นค่ะ
อืมครับผม
ไม่ได้เห็นกันโดนคือจังอัน
ขอให้มีโชคมีชัย
ไว้ล่อง
ไปน้ำกันครับผม
เออสงสัย
ล่องเบิ้งสันแล้ว
สวัสดีครับ